พี่ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวใครแม่ประยง
ละอออนนี่คะ คุณหญิงป้าจำไม่ได้เหรอคะ
ละออ่อน
ละอออนลูกสาวเจ้าคุณวรพันธ์ที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกับน้องยศเมื่อตอนเด็กๆไงคะคุณหญิงป้า
นี่ไงคะท่านเจ้าคุณ ละอออ่อนที่ฉันเคยพูดให้ฟัง ฐานะจะด้อยไปหน่อย เพราะว่าแม่ตาย พ่อก็มีเมียน้อย แล้วพ่อก็เอาแต่หลงเมียน้อย จนมีลูกใหม่เป็นขโยง จนไม่มีเวลาดูแลลูกสาว แต่เรื่องเชื้อชาติแถวตระกูลนี่ไม่เลวนะคะ ไหว้พระเถอะจ้ะ เอ๊ะ ประยง เห็นยศไหมอะ ก็เห็นลงจากตึกมานานแล้วนี่นามีใครเห็นยศบ้างเนี่ยฮะ ตยศ ตยศ นี่คุณน้าจะรวยที่เป็นแม่งานทำของชำร่วยงานนี้ให้ลูกไง
ตยศ ละอออนจำไม่ได้หรือ
น้องออน โตเป็นสาว สวยถึงเพียงนี้เชียวหรือ
โอ๊ยตายแล้วออกจะแตก ตายศพูดออกมาได้ยังไงลูก
<laughs> ทำไมล่ะขอรับผมชมว่าสวยไม่ได้หรอกขอรับ
แหมไอ้ลูกคนนี้ ฝรั่งจ๋าชนะชมแบบนี้น้องเขาก็อายแย่ต่อหน้าคนเยอะๆอย่างนี้
โอ้ I see ขอโทษทีนะน้องออน ต่อไปนี้ พี่จะไม่ชมน้องว่าสวยอีกแล้ว ถึงมันจะเป็นความจริงก็ตาม
ตยศ
น้องออน แม่คนนั้นเนี่ยเป็นไก่หรือ
ใช่ค่ะไก่แก้ว ที่มาล่อให้พระลอตามไปจนพบนางเพื่อนนางแพงพี่ยศจำไม่ได้ดอกหรือคะ
อ๋อ ที่ตอนท้ายก็ถูกฆ่าตายหมด <laughs> พี่จำได้แล้ว เศร้าจะตายไป
เขาไม่เล่นกันจนถึงตอนนั้นหรอกค่ะ แค่รำพระลอตามไก่ ใครๆก็ชอบไก่แก้วรำ
เห็นไหมคะ ใครๆเขาก็ชอบไก่แก้วรำกันทั้งนั้น มีแต่คุณพี่คนเดียวเท่านั้นล่ะค่ะที่ไม่ชอบ
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ชอบ เพียงแต่ว่ามันดูครั้งสองครั้งมันก็เบื่อแล้ว ไปงานไหนก็เห็นมีแต่ลำพระลอตามไก่ ก็ดูกันซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบเนี้ย
มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา หน